ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับสุภาพสตรีที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของที่นี่ครับคุณนรีหรือคุณแอมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ต้องขอโทษอย่างมากเลย ผมไปหยิบหมวกสำล้อของคุณแอมมา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตคืนนะครับ นี่หยิบมาจากจังหวัดไหนมาครับเนี่ย
อันนี้นี่ไปซื้อมาค่ะไปหาซื้อจากเป็นเหมือนกับร้านขายของเก่าคือเราไปได้มาแล้วเราก็ต้องถอดชิ้นส่วนเพื่อนำขึ้นมาประกอบข้างบนเพราะว่าตามหลักคือถูกต้องเข้าไม่ได้มันใหญ่เกิน
ที่ อ๋อเหรอ เข้าไม่ได้ แล้วผมกล้าถ่ายและมั่นใจมากเลยว่าใครมาก็ต้องถ่ายกับไอ้ซาเล้งนี่แหละ
ค่ะ ถ่ายขึ้นไปนั่งแล้วก็ถือร่ม
ถูกไหม แต่โอ้โห
แล้วใส่หมวก คือจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีพี่ชายสองคน
อืม
ที่เขา คิดค้นมาด้วยกันแล้วก็ออกแบบมาด้วยกันนะคะอาจารย์ก็เราเนี่ยจะดึงความเป็นไทย local ก็คือว่าเป็นวิถีชีวิต
อืม
ของชาวไทย บริเวณรอบๆนี้นำมาเป็นไอเดียในการสร้างโฮสเทลของแต่ละสาขาของเราค่ะ
2490ใช่ไหมอันธพาลครองเมืองนี้เลยนะ
ใช่ใช่
แดงแบเล่ดำเอโซ่อย่างนี้เลยนะเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ที่บรรดาสหประชาชาติที่เขาพักกันนี่เขาชอบไหมฮะ
ค่ะ เขาก็ชอบ คือถ้าเขารู้ประวัติที่มาความเป็นไปของโฮสเทลเราเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะอินไปกับเราด้วยบอกว่าเอ้ยนี่มัน
คืออะไรครับประวัติคืออะไรฮะ
อันนี้มันสมัยแม่นะ อันนี้มันตั้งแต่สมัยไหนบางที
แกรนมาแกรนพาอะไรนั่นน่ะ
ใช่แบบว่าพอเราแนะนำว่าเออที่มาที่ไปของสิ่งของแต่ละอย่างเออหรือว่าแบบแต่ละห้อง
อยากเห็นบางลำพูอดีตเนี่ยเป็นงี้เลย
dorm จะมีที่มาที่ไป
ขาดอย่างเดียวอย่างสุดท้ายจำไว้เลยอย่างสุดท้ายเป็นหัวใจคุณแอมต้องเอาต้นลำพูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาปลูกไว้หนึ่งต้น
ต้นลำพู
เพราะนี่คือบางลำพูไง
อ๋อ
ต้องมีต้นลำพูมาปลูกหนึ่งต้น เห็นว่าสาขาแรกนี่อยู่ที่เชียง
ค่ะ เชียงคานใช่ค่ะจังหวัดเลย
ที่เลย ผมว่าจากเลยมานี่ริมแม่น้ำโขงมา
อืม
แถวนี้ถือว่ามาไกลมากนะเนี่ย
มาไกลเอาจริงๆแล้วที่บ้านเป็นคนกรุงเทพค่ะอาจารย์ใช่
แล้วฮะ แล้วไปเลย
แล้วก็ไปหาทำเลที่นู่นเพราะว่ารู้สึกว่าตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำโขงเนาะมันก็เป็นเหมือนกับเป็นจุดหนึ่งที่คนน่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจ
ก็เลยหลงรักกับธุรกิจโฮสเทลตั้งแต่นั้นมา
ก็เลย ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกกำลัง จะขยายอาณานิคมไปที่เชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้เยี่ยมมาก เชียงใหม่จะเป็นสไตล์นี้ไหมครับ
เชียงใหม่ก็เราจะคงความเป็นสุเนตาอยู่ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนแต่ถามว่าจะเป็นสไตล์นี้ไหมอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่เพราะกำลังอยู่ในการก่อสร้าง
แล้วมีสำล้อถีบไหมมีสำล้อถีบไหม
คือจริงๆที่แรก
หรือต้อง ตามทุกที่
ที่แรกของเราเนี่ยที่เชียงคานเนี่ยเป็นจักรยานค่ะอาจารย์
อ๋อ
ที่นี่เนี่ยใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นสำล้อ
ต่อไปคืออะไร
แต่ที่หน้าเนี่ยอาจจะเป็นตุ๊กๆได้ ค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วอีกที่เป็นรถรางรถไฟรถลากเลยไหมโอ้โหเยี่ยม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 
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเราก็จะมีกิมมิคที่มันจะติดตามเราไปทุกสาขาอยู่แล้วให้ทางลูกค้าทราบว่าที่นี่คือสุเนตาก็จะมีกลิ่นอายของสุเนตาเองค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม แต่ คำจากคำสั้นๆในที่นี่นะผมใช้ว่า humanitarian
ค่ะ
คือมีความเป็นมนุษย์สูงมากนะครับคนเข้ามาไม่เกรงเลย
อืม
นะจากเกรงๆขึ้นมาหายเกรงเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
<chuckles> ค่ะ
ให้พาผมและท่านผู้ชมชมดีกว่า
ได้ค่ะยินดียินดีค่ะ
ห้องพักว่าเป็นยังไง นะครับ ครับนี่ก็ ชั้นนี้เขาเรียกว่า cabin dorm
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเข้าก็ต้องมีกฎกติกามารยาท
ใช่ค่ะ
ต้องนั่งนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับเพื่อถอดรองเท้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณแอ๋วกำลังกับผมเข้ามาห้องเก็บไวน์
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เฮ้ยเหมือนกับในชาโตในฝรั่งเศสนะแต่ที่นี่ไม่ใช่เก็บไวน์นะครับเก็บคนเดินทางนี่ฮะนี่ไม่ใช่ตู้เก็บของนะ
<chuckles> ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะจะเปิดได้เลยค่ะค่ะ
<laughs> เปิดว้าวโอ้โห ทำไมที่อื่นเขาเห็นเขาเป็นแบบซีทรูเป็นเตียงสองชั้น
ค่ะค่ะ
ที่นี่ทำไมมันอะไรกันขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบความเป็นส่วนตัวค่ะอาจารย์
เขาอยากจะ privacy ใช่ไหมอย่างผมมาเนี่ยผมก็ไม่อยากเจอใครละ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อาใช่ถึงเวลาพักผ่อน
ผมก็พรวดไว้นี้เลย
แล้วก็เข้าไปข้างในเลยค่ะใช่เป็นเหมือน
นะฮะ แล้วก็ บ๊ายบายนะครับ
แล้วก็บ๊ายบายค่ะใช่ค่ะแล้วก็ปิดเลยใช่
โอเคเชิญครับ โอ้โหสุดยอด
ค่ะ
โอ้โห
มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ
โอ้โหมีปลั๊กเรียบร้อย
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
นะครับ เยี่ยมมากเลยแล้วก็ไม่เตี้ยนะผมสูง180ก็ยังขนาดใส่หมวกนั้นยัง
ค่ะ ถ้านั่งเนาะถ้านั่ง
ครับ แล้วก็
ค่ะ
เสน่ห์ของที่นี่คือ
เป็นไม้
ไม้อัดนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงหัวเตียงก็มี
มีที่เสียบ headphone
แล้วก็มีที่วางของ
แล้วก็มีที่วางของแล้วก็มีปลั๊กเสียบชาร์จแบตเวลาเขาดูหนังเขาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาเสียบ
โอ้เยี่ยมมากเลย
headphone ของเขาแล้วเขาจะเปิดดังแค่ไหนก็ได้มันอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา
ใช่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 ครับ
บางคนนี่ไม่ออกจาก dorm เลยค่ะอาจารย์ทั้งวันเลยค่ะ
เขาเหนื่อยไงเขาทำ
อืมนอนดูทีวีกันค่ะ
เขาเรียก sanctuary เขาเรียกเป็น sanctuary
ค่ะ
ไป
ไปค่ะอีกห้องหนึ่งค่ะ
คราวนี้เราเข้ามาในห้อง mixed dorm นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งห้องนี้จะมีทั้งหมด4เตียงนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ มีผ้าม่านเลื่อนนะครับ
ค่ะเลื่อนได้เลยค่ะ
นะครับ นะฮะ โหน่านอนมากเลยอ่ะ
ค่ะ
มีทุกอย่างพร้อมหมดมีที่แขวนเสื้อมี ชั้นวางของอะไรครบถ้วนหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้จริงๆเปิดได้ด้วยค่ะอาจารย์ ใช่อันนี้ก็คือสามารถเก็บกระเป๋า backpack ลูกค้าได้เลย อันนี้คือไซส์มาตร้ฐาน
โอ
ยัดเข้าไปทั้งใบได้เลยค่ะ แล้วก็ล็อกออกไปข้างนอกอย่างสบายใจ
อืม นึกถึงเวลาเราเดินทางโดยรถไฟนะ จะคล้ายๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
จงใจกันนะอยากให้เหมือนรถไฟเหรอฮะ
ทางห้องนู้นเนี่ยอยากจะให้เหมือนรถไฟ แต่อันนี้อยากจะให้จำลองเป็นที่เล็กๆเหมือนกับอยู่บ้าน เหมือนกับอยู่ในห้องนอนของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอืมประมาณนั้น
อืม ทุกอย่างนี่เขาเรียก minimum mix นะ
ค่ะ
คือตัดทอนสิ่งไม่จำเป็นออกทั้งหมดเลย
ค่ะ เพื่อให้ห้องมันด
ให้เหลือนู้อยที่สุด
ใช่
แล้วก็ประหยัดเงินเจ้าของให้มากที่สุด
<laughs> ด้วย
ครับห้องนี้ชื่อ
City Wall ค่ะ
City Wall
หรือว่ากำแพงเมือง
ประตูก็คล้ายๆกำแพงเมืองประตูเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ล็อกนี่เขาเรียกสลักเพชรเป็นที่ล็อกแบบที่จริงๆต้องมีตัวลั่นดานตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือ ตัวผนังเนี่ย ก็พยายามเลียนแบบของกำแพงเมืองนะฮะมี
ใช่ค่ะ
element ของตัวกำแพงอยู่มีเชิงเทินอยู่นะครับ ก็จะมีอีกบรรยากาศหนึ่งจากห้อง cabin นะครับ
ถูกต้องค่ะ
คือมีความโปร่งกว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่ผมชอบอีกอย่างนะคือบันไดขึ้นเนี่ยปกติที่อื่นเนี่ยเราจะเห็นบันไดเหมือนบันไดลิงนะ
ค่ะ
นี่บันไดนี่ขึ้นง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ย สะดวกมากเลย นะฮะ เยี่ยมมากเลยฮะแล้วก็ ถ้าเราเป็นนักยิมนาสติกก็สามารถที่จะแบบ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ลูกค้าเคยเอาเปลมาแขวนนะคะ ผูกตรงนี้ข้างผูกตรงนี้ข้างแล้วนางนอนตรงกลาง
โอ้เจ๋งมากเลยฮะ สำหรับนักเดินทางท่องโลกเนี่ย สำหรับเขาก็ส่วนใหญ่เขาใช้ชีวิตข้างนอก
ใช่
backpacker เนี่ยหรือไม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงข้างล่างที่ห้องที่เขามานั่ง living space นั่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกไปเที่ยวกัน
ตรงล็อบบี้ ตรงค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
การ พบเพื่อนใหม่นะฮะมาเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆนะครับไม่มีอะไรที่เหนือการคาดเดาและน้อยกว่าที่เราคาดถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอนักเดินทางเขาคาดว่าได้สิ่งนี้ก็ได้ครบ
ค่ะ
นะเขาก็ จะชื่นชม มีความปลอดภัยสะอาดสะอ้านนะครับมีแสงธรรมชาติเข้ามาพร้อมนะครับ แล้วก็บริการที่เป็นมิตรนะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มีความเป็นไทยที่ชัดเจน
ค่ะ
ว้าวนี่คือห้องน้ำนะครับซึ่งผมชอบมากเลยนะครับง่ายๆเลยนะฮะเคาน์เตอร์เป็นไม้นะครับ เป็นไม้นี่ฮะบางอย่างที่เรามองไม่เห็นค่าแล้วอย่างเช่นสังกะสีเก่าๆนะฮะ ที่ใช้ไม่ได้แล้วเพราะมีรอยผุเนี่ยครับก็ถูกนำมาเป็นส่วนประกอบการตกแต่งนะครับ ผมชอบมากฮะไอตัว feeling ของไม้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มีแผ่นสังกะสีนะครับสะท้อนเห็นความไม่สมบูรณ์นะครับซึ่ง ความคิดของเซนนะฮะ พวกเซนมีความเชื่อว่าความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์เนี่ย คือความงามนะครับ แล้วจริงๆครับมนุษย์เราเนี่ยจะอยากจะหาความสมบูรณ์แบบไม่มีนะครับจะต้องมีความไม่สมบูรณ์แบบเสมอถ้าเราสามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นว่าเป็นความงามได้ ความงามที่แท้จริงก็จะเปล่งประกายออกมา ครับสวิตช์ ไฟก็เป็นสวิตช์ย้อนยุคนะฮะเมื่อสมัยคุณยายคุณย่าผมนะฮะประตูนะฮะ คนไทยโบราณไม่ใช่ประตูใหญ่ครับจะเป็นประตูเปิดสองฝั่งนี้ครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับนี่มีรอยสลักสำหรับการปิดประตูนะครับ สิ่งนี้คือความงามฮะผนัง เศษไม้นะครับ มีที่แขวนทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็ นี่ครับคือเขาเรียกว่า touch wood ความเป็นไม้นี่มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกครับ ต้องขอบคุณคุณแอมมากเลยที่ให้เกียรติผมมาเยี่ยมนะครับ
ค่ะยินดี ค่ะยินดีค่ะ
ไว้โอกาสหน้าเนี่ย ผมจะพาเยี่ยมชมอีกที่นี่คือตึกแถวนะฮะข้างล่างเป็นธนาคาร
ใช่ค่ะ
ชั้น2ชั้น3 4ที่เคยปิดทิ้งร้าง
ค่ะ
ถูกนำมากลับมาใช้ใหม่นะครับ เป็น backbone เป็นกระดูกสันหลังนะฮะของ tourism industry การท่องเที่ยวแบบ hostel นะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแอมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วผมขออนุญาตตอบแทนคุณแอมนะฮะขออนุญาต เป็นสารถีคุณแอมแล้วกัน ไปที่รถลิมูซีนผม
อาได้ค่ะ
เชิญฮะเชิญ
ค่ะ
เชิญ
ได้ค่ะ
คุณนายฮะ
<chuckles>
ถือร่มด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
ถือร่มด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
นะครับ แล้วก็ ผมขออนุญาต
คุณนายอย่างแท้จริง <chuckles>
ฝากหมวกไว้หน่อยนะครับ นี่คือหมวกซาเล้งตัวจริงนะครับย้อนวัย เดี๋ยวจะพาขี่ชมบางลำพูกัน
ถือร่มด้วยเพราะว่าเดี๋ยวร้อน